โอ้โหดูฮะดอกกระเจียวสีขาวออกแล้ว บานแล้วเนี่ย สวยงามมากๆเลย กลีบก็จะเป็นสีขาวแล้วก็ ตรงปลายกลีบจะเป็นสีเขียวนะ ถือว่า สวยงามสุดๆเลย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับบ่ายๆวันนี้อากาศดี น้าเล็กพามาชมดอกกระเจียวสีขาวนะที่อยู่ใน สวนของเทพมิตรนะ ก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่นะ ตอนนี้เริ่มออกดอก สวยๆฮะดู ช่อของเขาเนี่ยจะเป็นกลีบสีเขียวสวยมาก ดอกของเขาจะเป็นออกโทนสีม่วงนะ ที่บานอยู่ข้างใน มาดูกลีบของเขาเนี่ยโอ้โหเป็นสีขาวสวยมากๆเลย มีออก ลายเริ่มด่างๆขาวเขียวนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่น่าสนใจน่าปลูกนะ คนนิยมปลูกประดับกัน ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าปทุมมานะ ดอกเนี่ย ก็เป็นพืชที่มีหัวมีเง่าอยู่ใต้ดินนะ นี่สวย เป็นไงมุมนี้ก็ยิ่งสวยเลยฮะเนี่ย ดูสีดินเด่นชัดเจนฮะเนี่ย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ